เราคือคนไทยกลุ่มแรก ที่ได้รีวิวเสื้อตัวนี้เว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนเปลี่ยนสกรีนว่ะ
detail ไม่เหมือนนะเว้ยเฮีย
เออว่ะ detail ไม่เหมือนสิเป็นอะไรที่คนยังไม่รู้แน่นอน แต่ อี พี เนี้ยเราจะแจกตัวหนึ่งก่อน
ลุ้นพร้อมกันไหม
เออ
หนึ่ง
สอง
สองสาม
เพราะว่าแม่งเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
วันนี้
เป็นวันดี
ที่เรา
จะมา
ทำการ
unbox
เสื้อ
Liquid Blue โอ้ยแม่งเช้าอะ เราคือคนไทยกลุ่มแรก ที่ได้รีวิวเสื้อตัวนี้เว้ย เชื่อกูดิ ไม่มีแล้วในโลกเนี้ย ที่เขาจะรีวิวก่อนเรา กูหวังว่านะ
จัดไป
<laughs> เราเคยพูดไปแล้วในคลิปที่ผ่านมาว่าถ้า อี พี นั้นถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์เราจะแจกสองตัว แต่ อี พี เนี้ยเราจะแจกตัวหนึ่งก่อน แต่ อี พี นั้นยังไม่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เลยนะวันนี้นะ
เดี๋ยวมันต้องถึงแน่ๆ แต่ขอให้ทุกคนเข้าไปช่วยกันกดให้ถึงพันสี่
ถูกแล้ว ใช่ แล้วเราจะเริ่มแจกตัวแรก
ใช่ เราจะเริ่มแจกตัวแรก เพราะเราจะแจกทั้งหมดอะสองตัว ถ้าถึงพันสี่
ใช่ เฮ้ย
ทำไมวะ
เอาแล้วถ้าสมมติลูกเพจแบบ คนหนึ่งตัวเล็ก คนหนึ่งตัวใหญ่ หรือแบบเขาแบบ พี่จะแจกไซส์ตัวไหนให้ผมอะ
ก็ไม่ยากว่ะ
ทำไมอะ
กูสั่งมาทุกไซส์
เย็ดโล คนลงทุนเนี่ย
เพราะฉะนั้นไม่ว่ามึงจะตัวใหญ่ตัวเล็กตัวอะไรนะถ้า
กูมีให้ทุกไซส์
ใช่
เราเริ่มกันเลยไหม
ได้
แต่วันนี้มีตัวหนึ่งที่โคตรพิเศษ เพราะว่าแม่งเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
ของลายนี้
ของลายนี้ หก เอ็กซ์ แอล
โหเดี๋ยวไว้ที่หลัง
เดี๋ยวไว้ที่หลังเลยเดี๋ยวมาดูว่ามันใหญ่แค่ไหนที่สั่งมาเพราะว่าเลยปะเพราะกูอยากรู้ว่าถ้า
ไว้ที่หลัง
หก เอ็กซ์ แอล มันสกรีนเต็มอะ
อืม
ลายเนี้ยแม่งจะโคตรเดือดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเขาจะสกรีนเต็มแบบเต็มเสื้อ หก เอ็กซ์ แอล ของผมไหม เดี๋ยวเราค่อยๆไปกัน
เออไป
แกะเลยไหม
แกะเลย เริ่มเลย
โอ้ยออกมาแล้วเหรอ
อะไรกันวะ เฮียโหเห็นแค่ตา
เอ้ยอย่าเพิ่งดิ มันมีอะไรในถุงบ้าง ดูเขาแถมสติกเกอร์มาให้ด้วย เริ่มจากโอ้โห
นี่ใส่ S
สกรีนแข็งสัสอะ โอ้โห
จากที่มึงดูเสื้อมาเยอะคือสกรีนอย่างนี้เขาเรียกว่าสกรีนดีไหม
ดี ดีเลย โคตรดีอ่ะ อย่างนี้คือมันสกรีนแตกแบบ มันจะแตกเหมือนแบบพวกผ้าวินเทจเลย
เออดี
ถ้าใส่ไปนานๆไปซักไปอะไรอย่างเงี้ยจะแตก
ก็คือเหมือนแบบมี story เลย
อันนี้เป็นปั๊มคอ
อืม
ซึ่งปั๊มคอ มันดูไม่ค่อยขลังเหมือนเป็นแท็ก
อืม
แต่ก็เอาเรื่องอ่ะ คือสกรีนเต็มมากดูดิ ล้นมานี่เลย ล้นมาแบบปลายแขนอ่ะ นี่ไซส์ S นะ ดูด้านหลัง โอ้โห แชมป์ปี สองพันยี่สิบ
Liquid Blue วะ
Liquid Blue
เท่จัด แต่ก็เป็นตะเข็บคู่
ตะเข็บคู่
เออบนล่างเลยตะเข็บคู่แต่ไม่มีตะเข็บข้าง
นี่แล้วก็มี อันนี้เป็นสติกเกอร์ของ Liquid Blue นี่ใส่อะไรวะ M
หรือว่าจะมาเทียบกันก่อน
เทียบดิ
เอามาเอามา
เดี๋ยวตอนตอนหลังๆเราจะมาใส่ให้ดูนะว่าคนอกเท่านี้ใส่แล้วจะประมาณไหน อกท็อปมึงใส่อกเท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปดกูใส่ประมาณยี่สิบเอ็ดขึ้นไป
เออ
ก็เดี๋ยวมาดูว่า เออ ถ้าเราสั่งมาแล้วหรือใครกดมาแล้วอยากรู้ว่า เอ้ยเครียดที่เราสั่งมาแม่งตรงกับเราจะใส่แล้วโอเคป่าวะเดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูก็ได้
อีกอันนึงอีกอันนึงก็เก็บเอาไว้
อย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกที่ผมลองสั่ง หก เอ็กซ์ แอล มาผมกลัวว่าสกรีนมันจะไม่เต็มเว้ย อย่างไซส์ S อะสกรีนแม่งเต็มมาถึงนี่ใช่ไหม แต่ดูดิ พอเป็นไซส์ M อะแม่งเริ่มไม่เต็มแล้วเว้ย
อืม แสดงว่าไซส์เสื้อก็เกี่ยวเหมือนกัน
อืม
ว่าสกรีนจะได้ไม่เต็ม
ใช่
ดูดิดู S ดิตรงเนี้ยเห็นปะเนี่ยเทียบเทียบเลย
เออมันสุดแล้วมาสุดเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้คือไซส์ S
อ่ะ
สกรีนมาถึงตะเข็บตรงนี้เลย มาถึงชายเสื้อ
ใช่
ดูอันนี้ดิ อยู่แค่ตรงนี้เอง
ใช่ แล้วข้างหลัง
มึงดูดิ อย่างตรงเนี้ยมันมีความเลอะ ตรงนี้แม่งไม่เลอะอย่างเงี้ย
ก็อันเนี้ยกูว่าน่าจะ defect
เอาไอ้เหี้ยมันอย่างเงี้ยมันคือตัว rare เว้ย
ตัวแรกเหรออ๋อ
เออ อย่างเงี้ยคือมี story
มี story อ่า
คืออันเนี้ยกูไม่ได้ไปทำเลอะนะ แต่คือ
แล้วจากโรงงาน
มาจากโรงงานเลยที่มันเลอะขนาดเนี้ยแสดงว่าตัวเนี้ยแม่งโคตร rare เลย
อ่ะ
โคตร story
เอา S กับ M ไปแขวนไหมเชี่ยแล้วไซส์ หก เอ็กซ์ แอล กูสกรีนแม่งจะเหลือเท่าไหร่
ลุ้นลุ้นเอาลุ้นเอา
อยากดูแขน อยากดูแขน
เรามาลุ้นที่แขนก่อนเลย
ว่าแขนมันจะโห
โอ้ยห่างว่ะเหี้ย
อ่ะเข้าไปอีกเหรอ
ห่าง
อ่ะ โอ้โห
อันนี้อันนี้ไซส์อะไรนี่ไซส์อะไร
M
อันนี้ M นะครับ มีความ
โอ้โห
M นี้ก็คือมีความห่างแล้ว
อ่ะ
แต่พอมาดู L ห่างออกไปอีก
อ่างออกไปอีกแปลว่าสกรีนมันเท่ากัน เขาใช้บล็อกเดียว ในการสกรีนอย่างนี้หรอ
เชี่ย แสดงว่า หก เอ็กซ์ แอล ของมึงมีสิทธิ์ที่จะแบบสกรีนเล็ก
สกรีนเหลือเหลือจะกระจิ๊ดหนึ่งนี้หรอ
เออ แม่งมีสิทธิ์นะเนี่ย เอ้ย เอาเอาไปเอาเป็นไม้ไหม
เชี่ย
เป็นไม้นะตีเดียวกัน
อันนี้ต่อไปจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ละ แล้วก็ หก เอ็กซ์ แอล อันนี้ เอ็กซ์ แอล อ่ะ ไอ้นี่ เอ็กซ์ แอล
อ่ะ L จบไปแล้วนะ มาดู เอ็กซ์แอล
อ่ะ
กันบ้าง
โอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนเปลี่ยนสกรีนว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เชี่ย เปลี่ยนสกรีนว่ะ เอามาเทียบ
เฮ้ย
เฮ้ย มีหวัง อ่ะ เรามาเทียบนะครับเดี๋ยว
เทียบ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  X
หก เอ็กซ์ แอล กูมีหวังละ สั่งเอาคุ้มอ่ะ เหมือนแบบมึงสกรีนไว้กูเต็มๆนะไอ้สัตว์ กูสาใส่ไซส์ใหญ่ แล้วไซส์ใหญ่เนี่ยราคาไม่เท่าด้วยนะ ราคาแพงกว่าแบบ
เออ นิดนึง
ห้าหกเหรียญอะ
เออ
เกือบสองร้อยอ่ะ
นี่คือ เอ็กซ์ แอล ส่วนนี่คือ L มา
ใช่อ่ะ ดูนะ สกรีน เปลี่ยนสกรีนเปลี่ยนบล็อก
มึงดูยังไงวะ
มึงดูตาดิไซส์ตาแม่งก็คนละไซส์แล้วปะ
อ๋อเออว่ะ
แล้วดูดูแขนนะเนี่ย เฮ้ยสีไม่เหมือนกัน
ใช่ตัวนี้ตรงนี้กูยังเห็นว่าสีชมพูมากกว่าเลยหรือเปล่าวะ
เฮ้ยทำไมนี้มีสีฟ้าอ่ะถ้าไม่รู้กล้องเห็นป่ะนะ
เนี่ย detail ไม่เหมือนนะเว้ยเฮีย
เออว่ะ detail ไม่เหมือนสีไม่เหมือนเดี๋ยวก่อนดิ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่อันเนี้ยสีเหมือนกัน S M L สีเหมือนกันเว้ยโทนเดียวกันน่าจะเป็นบล็อกเดียวกันด้วยแต่ว่า
อ่า
พอมาเป็น
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล เนี่ย มันโทนคนละโทนตรงเนี้ยมันจะมีความฟ้าใช่ป่ะแล้วสายอย่างเงี้ยแม่งมีสีฟ้าแต่นี้เป็นสีม่วงเว้ย
เออ ใช่แต่ที่เห็น
กล้องไทยเห็นใช่ไหม
แต่ที่เห็นชัดๆเลยนะเว้ย
อืม
คือตรงเนี้ย แม่งเป็นสีน้ำเงินแบบเข้มกว่า
เออ แล้วสกรีนเต็มกว่า ไซส์ L
อืมตลกว่ะ
เฮ้ยแล้วลายไม่เหมือนกันด้วยหรอ
มันเหมือนเว้ยแต่มันต่างกันนิดนึง
แล้วดูฝั่งเนี้ยฝั่งนี้
ตรงนี้เหรอเอ้ยเนี่ยแล้วตรงนี้แม่งมี story อีกแล้วอะ
เฮ้ยลายคนละลาย มึงดูดิอะข้างบนเนี้ยไม่มีสายโผล่มา
โอ้โหอันนี้ชัดเลยมึงเห็นตรงนี้ไหม
เชี่ยคนละลายเว้ย
เห็นปะแม่งมีโผล่มาแต่ L ไม่มี
เชี่ยนี่พี
เอ็กซ์ แอล มีครับ
แต่ L ไม่มี
เฮ้ยเรามาจับผิดกันดีกว่าวะ
เออว่ามีตรงไหนได้บ้าง
ไม่ตรงไหนได้อีกวะ เดี๋ยวดูดูดูข้างหน้าข้างหน้าก่อนเอาข้างหน้าก่อน
หน้าฟันอะไรก็ เหมือนกัน
น็อต สองปี
เชี่ยพีคนี้พีคเลยแล้วดูดิสกิน เอ็กซ์ แอล คือแม่งแบบล้นไปถึงไหล่อะท็อปดูดิ
เออว่ะ เอ็กซ์ แอล นี่งามว่ะ เอ็กซ์ แอลงามนะ
งามงามเลยถ้าใครสั่ง
เอ็กซ์แอลงาม
เอ็กซ์ แอล นะบอกเลยว่างามมาก
อ่ะข้างไปข้างหลังบางไปข้างหลัง
เหมือนกันไหม
ดูดิเหมือนกันไหม
อืม
เออดูตรงลายมัน
มันจะแปลกๆตรงแขน
เฮ้ยมึงดูดิลายเนี้ยคือโดนตัดมาแล้ว
เออ
ตัดจบแค่ตรงนี้
แต่นี้แม่งลากยาว
ตัดนี้ไม่ลากยาวมาถึงตรงนี้
ห
อู้แสดงว่าบางตัวลายเต็มลายไม่เต็มนะเนี่ย
ู เชี่ย
น่าจะต่างละ
ต่างต่างดูฝั่งนี้ดิ
ต่างแล้ว
โหชัดเลยดูดินี่อันนี้มี
อู้ detail นี่ ตัวนี้มีมีลายมาต่อ
มีมีง่อยออกมาอันนี้ไม่มี อันนี้เป็นอะไรที่คนยังไม่รู้แน่นอน
ไอ้นี่คือ เอออันนี้แม่ง detail ว่ะอันนี้แม่ง
อันนี้แม่งพีคว่ะ
detail ว่ะจริงว่ะ
เชี่ย
จริงนะครับที่ L
กับ เอ็กซ์ แอล
ต่างกันสกินต่างกันนะครับ
ต่างกัน นี่ถ้าเราไม่ออกมารีวิวคนก็ไม่รู้นะ
ใช่ โหงี้งี้ขอดู M กับ S ด้วยเลยกลับมาดูเลยได้ไหม อันนี้ไม่ตัดจบมี L ตัวเดียวอันนี้อันนี้ไม่ตัดอันนี้ตัดจบมึงเห็นปะ
เออ
แสดงว่า
มันตัดด้วยท็อปมันตัดเพราะแต่ว่ามันจบเพราะว่าเสื้อมันไปสุดแล้วไงมันไปต่อไม่ได้มันเลยดูสวยไง ไซส์ L มันเลยดูแบบพิการไปเลยอะ
โอ้กูรู้สึกว่า M กับ L เริ่มมีปัญหานะ
ใช่แต่แต่แต่ S กับเอ็กซ์
แต่ S กับเอ็กซ์แอล
แอล เนี่ย perfect
ดีนะถ้าใครใส่
X
S กับ เอ็กซ์ แอล ถือว่าจะได้สกรีนที่มันค่อนข้างเต็มเต็มกว่าคนอื่นนะ
perfect เลย อ่ะอ่ะเดี๋ยวสรุปก่อนนะ S M L ใช้สกรีนบล็อกเดียวกัน แต่ว่าพอใช้สกรีนบล็อกเดียวกันเนี่ยด้วยขนาดเสื้อทำให้ไซส์ S อะแม่งลายสวยที่สุดเพราะแม่งเต็มที่สุดและแบบสุดที่สุด
จริง
และ เอ็กซ์ แอล เปลี่ยนบล็อกและ perfect มาก
อืม
ตอนนี้คือไซส์ L คือแบบดีมากนะถ้าใครใส่ไซส์ L นี่คือดีแต่ไซส์ L นี่แบบค่อนข้างมีปัญหานะ
L กับ M
เออ L กับ M มีปัญหา
L กับ M
ต้อง
เราถึงข่าวลุ้น
ตัวพีคสุดละ
ซึ่งมึงบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่านี่ไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ของลายนี้
ของลายนี้นะ
ใช่แล้ว
หก เอ็กซ์ แอล
ถ้ามันเปลี่ยนบล็อกอีกนะมันจะเป็นอะไรที่พีคมากนะดูดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนหก
ตรงนี้หก
หก เอ็กซ์ แอล
ความใหญ่ลุ้นพร้อมกันไหม
เออหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยังไม่เต็มว่ะ
ไม่เต็มอ่ะไม่เต็มว่ะแต่คือสกรีนแม่งใหญ่สัส
ไอ้เหี้ยสั่งมาได้ไงวะไม่เต็มไม่พอแม่งตรงนี้แม่งหายไปด้วย
ฮู ไม่หายเพี้ยนไปเลยสีเพี้ยนไปเลยอ่ะดูด้านหลังไหม
เออ detail มันหายไปเว้ย
detail หายอ่ะ
เออ detail มันเหมือนหายหายไปนะ
เออมันแบบไม่ไม่ค่อย detail เท่าไหร่
ต่อดูด้านหน้าก่อนด้านหน้าด้านหน้าจบยัง
ออกปีเหมือนกัน
อืมเนี่ยถึงแค่ตรงเนี้ยเอง S นี่คือถึงตรงนี้นะ
เออ
ไอ้เหี้ย หก เอ็กซ์ แอล เหลือตรงนี้
กูว่าถ้าตัวนี้สั่งสักสี่ เอ็กซ์ แอล อ่ะน่าจะแบบ
อ๋อจะเดือดเหรอ
น่าจะเป็นบล็อกที่มันเต็มของรุ่นเนี่ย
นี่คือข้างหลังนะครับ
โหแต่มันก็มันมันอาจจะสกรีนไม่เต็มนะแต่ว่าแม่งเท่เหมือนกันนะ
เออมันเท่มันก็เพราะด้วยแบบมันใหญ่อ่ะ
ทำลองใส่ดิเฮ้ยเดี๋ยวเราลองมาใส่เทียบตัวเดียว
เดี๋ยว จะเดือดตัวอยู่แล้วไง
เออเออเออ
เดี๋ยวเราเราจะเอาไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะมาเทียบกับไซส์ เอ็กซ์ แอล ดูว่าเป็นยังไง
ว่ามันเพี้ยนต่างกันยังไง
เออนี่ หก เอ็กซ์ แอล เผื่อใครอยากสั่ง
น่าจะมีมีคนสั่งแล้วแหละ
อืม
กูว่าสกรีนแม่งเหมือนเหมือนกันโหดูดู
ไม่ใช่สกินเดียวกันนะ
ไม่ใช่มันเป็นบล็อกอยู่แล้วเฮียมันจะมาสกรีนยังไงล่ะ
เออว่ะมันคนละไซส์อยู่แล้ว
คือเนี่ยมันเพี้ยนตรงเนี้ยดูดิเห็นชัดๆเลยอะว่าอันนี้มันแบบมีสีฟ้าขาวใช่ป่ะแต่อันนี้แม่งล่อมาน้ำเงินหมดเลยอะ
ดูดิดูความเพี้ยนเนี่ยอันนี้คือ เอ็กซ์ แอล อันนี้คือหกเอ็กซ์
หก เอ็กซ์แอล
แอล หก เอ็กซ์ แอล
อืมเชี่ยแต่กูชอบนะแปลกดีว่ะเดือดดี
เอออันนี้น่าจะเป็นแบบพัตตอนร้อยอยู่แล้ว
อืมเขาตลอย Made in Mexico
อะไร อืม
มาเรามาใส่ให้ดูไหมว่ามันจะเป็นไง
ก็โอเคนะ
รีบ รีบปิดรายการ
ทำไมอ่ะ
หายใจไม่ออก ไอ้กูใส่แบบเหี้ยอะไรเนี่ยมาเดี๋ยวเราสรุป
หายใจไม่ออก
สรุปกันเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะบอกด้วยว่า อี พี นี้เราจะแจกเสื้อยังไงถ้า
อือฮึ อืม
อี พี Yo Boy ที เจ ครบ หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์
เราก็จะแจกเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แล้วก็แจกของ
ใช่
อี พี นี้ด้วยตัวหนึ่ง
ใช่ โดยกติกาของการแจกคือมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้
อือฮึ
แล้วก็เอาไปแชร์ด้วยถ้าเป็นถ้าไปแชร์ในกลุ่มแบบพวกกลุ่มผ้าบางอะไรพวกนั้นนะที่คนเยอะๆถ้าไปแชร์ให้ด้วยจะเป็นพระคุณมากเลยนะ
ก็จะ จะเป็น
จะได้คนเห็นเยอะๆอะไรเงี้ยเออแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกมาคอมเมนต์หนึ่งที่เราถูกใจ ก็สรุปการรีวิวครั้งนี้ดีกว่าเราซื้อมาทั้งหมด S M L เอ็กซ์ แอล หก เอ็กซ์ แอล ห้าไซส์ผมให้ข้อสรุปว่า ไซส์แต่ละไซส์สกรีนแตกต่างกัน
ใช่
ซึ่งผมชอบไซส์ เอ็กซ์ แอล ที่สุดเพราะ perfect ที่สุด
อือฮึ
เป็นสกรีนที่เป็นบล็อกใหม่แล้วเต็มแล้วก็สกรีนสีสวยโทนสวย
อืม
อืมหรือใครอยากได้เสื้อตัวนี้ก็ยังมีให้สั่งอยู่นะในเว็บ liquid blue dot com
อืม
ไปกดสั่งกันได้เขาส่งถึงประเทศไทยเลย
ก็ถ้าใครชอบให้เรา unbox ของแบบเนี้ย
เออ
เราก็ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวเผื่อเราสั่งเสื้อตัวไหนมาจากออนไลน์จากเว็บไซต์เราก็จะมา
เออ
unbox ให้ดู
เอามารีวิวให้ดู
เออส่วนใครที่เอ่อยังไม่ได้กด subscribe ครับ ก็กด subscribe ให้เราด้วย เราอยากเติบโตไปมากกว่านี้ อย่าลืมไปแชร์ในกลุ่มเพจต่างๆนะ
อือฮึ จะดีมาก
จะดีมากเลยครับขอบพระคุณแล้วก็นั่นแหละ
ใช่
ติดตามเราทุกๆคลิปต่อไปเรื่อยๆ
ครับผม
เราจะมีเสื้อมาเสื้อมาแจกเรื่อยๆ
ถ้าตังเรายังไม่หมดก่อน
อ่าฮะแต่น่าจะหมดแล้วแหละ ดูจากวันนี้ที่สั่ง
ใกล้ๆแล้ว ใกล้ๆ
นี่มึงกูให้กูใส่เสื้อเหี้ยเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละครับสำหรับใครที่รอเสื้อตัวนี้อยู่ก็ รอต่อไปนะครับ
อือฮึ
คุ้มอยู่ในราคาเท่านี้ถือว่าโอเคเลยสำหรับลายที่เป็นตำนานขนาดนี้
ครับ
วันนี้ก็ไปละ
ไปละบ๊ายบาย
กูอยากเปลี่ยนเสื้อ เหี้ย
โอ้ยบอกสัตว์อะ คนที่บอกอะ